สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ มากินลูกชิ้นค่ะพี่น้องมื้อนี้อยากกินลูกชิ้นค่ะบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง พอดี จะสิกินหยังสินะอยากคิดอยากกิน ลูกชิ้นซื้อมาแล้วก็น้ำจิ้มก็ซื้อมาเนาะค่ะพี่น้อง ราดช่ำๆเลยค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ โอ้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 หกหกหกพี่น้องเฮีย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  ใส่หลายเกินตาก็บ่ดี โอ้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องมาโอ้ยใส่หลายเกินเนาะนี่ นี่ค่ะพี่น้องมาค่ะ มาลงมือกินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องจ้า <coughs> มื้อนี้กินเดึกอีกแล้วค่ะพี่น้องพอดีสวดมนต์หากะแล้วมื้อนี้สวดก่อนค่ะพี่น้องสวดก่อนกิน มาฮอดอาบน้ำแต่งตัวสวดมนต์แล้วมากินค่ะพี่น้องมาค่ะกินนำกันได้จ้ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้อง ลืมเอาพริก ขั่วเป็นเม็ดมาใส่พี่น้อง ก่อนมันพริกป่นอยู่ ไม่ใส่พริกป่นเข้าไปแต่มันเผ็ดอยู่หน่อยหนึ่งแต่อยากกินรสจัดๆจักหน่อยเนาะ ค่ะพี่น้องใส่พริกป่นลงไปบ่ได้ช้อนตักเทเลย เพิ่มจักหน่อยคันพริกมีพริกทอดเป็นเม็ดเนาะพี่น้องก็สิดีกว่านี้อยู่ เพิ่นเฮ็ดไอ้น้ำจิ้มก็ออกรสกลางๆ มาค่ะพี่น้อง ครับ ลูกชิ้นก็ได้แถมมาดิ แถมให้สนับสนุน มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด บ่ไหว ฝนตก หน้าฝนเฮ็ดหยังก็ยากเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นเด้งๆเลยพี่น้อง อร่อย สวดพระคาถาเงินล้าน ตั้งใจว่าสิสวดได้ 108 จบก่อนจั่งสิกิน ว่าซั่นว่า ย่านมันดึกคักพี่น้อง มีแนวนับพร้อมเด้ นะคะ นับ สวดแล้วก็นับ กด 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 กดค่ะ นับได้หนึ่งจบแล้วก็กด หนึ่งจบแล้วก็กดค่ะพี่น้อง พระคาถาเงินล้านกับพระคาถามหาจักรพรรดิ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ปลูกตะไคร้ ให้แก้วด้วยนะจ๊ะ ก็ขอฝาก FC ใหม่เก่า เก่าใหม่ พูดกลับหน้ากลับหลัง ติดตามนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณ ผู้ที่ติดตามแล้วก็รับชม ทุกคู่ทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แก้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกัน อร่อย อร่อยพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้มหยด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 เลย เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง ให้เบิ่ง น่ะ พี่น้องเอ้ย น่ะ แล้วกินมาไปกินเวลาเที่ยงคืนนี่พี่น้อง โอ้ย ยังไม่สาดเพิ่นเนาะ ย่านสวดมนต์บ่ได้หลาย ฉันสิเฮ็ดกินก่อน ฉันสิกินก่อนก็ได้ กินจะหมดทุกอย่างอะพี่น้องเอ้ย ขอขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมแก้วนะคะ ขอขอบพระคุณนะ ผู้เอาไกลกลับไปกลับมา <laughs> ลืมเส้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขอขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมคลิปแล้วนะคะ ทาง FC ใหม่ FC เก่าที่เป็นเพื่อนกันมานะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาแก้ว แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แก้วนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกินต่อค่ะพี่น้อง